มาดูมาดูอีกเหตุการณ์หนึ่งแล้วเป็นเรื่องที่คนพูดกันถึงเยอะมากเพราะวันนี้เชื่อไหมว่าบางคนหายใจเนี่ยเริ่มติดขัดเริ่มเคืองจมูก
มัน จะแสบตาแล้วก็จะเริ่มแสบจมูกขนาดคนที่ไม่ได้มีอาการภูมิแพ้นะคะอยู่กรุงเทพเราก็ว่าหนักแล้วคุณผู้ชมวันนี้ที่เชียงใหม่เห็นบอกว่าโอ้โหฝุ่นแบบ
อ๋อ ครับ อืม เชียงใหม่ติดอันดับหนึ่งของโลกที่มลภาวะทางอากาศสูงที่สุดเลยแล้วเป็นการคือทางเขามีการวัดปริมาณเนี่ยนะครับเรื่องของคุณภาพอากาศเรื่องของฝุ่นละอองวันนี้เชียงใหม่ติดอันดับหนึ่งส่วนกรุงเทพมหานครติดอันดับสิบของโลกอยากให้ลองดูภาพบรรยากาศที่จังหวัดเชียงใหม่หน่อยเขาบอกว่าคือสภาพเนี่ยหมอกคลุ้งไปทั้งเมืองแล้วมีแนวโน้มที่จะรุนแรงมากขึ้นด้วยนี่คือสภาพของฝุ่นควันที่ปกคลุมหนาทึบบริเวณตัวเมืองจังหวัดเชียงใหม่ไม่ว่าจะเป็นตำบลช้างเผือกศรีภูมิตำบลสุเทพค่าฝุ่นละออง PM 2.5 สูงสุดวันนี้นะนะที่วัดได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรส่วนเว็บไซต์ ไอ คิว Air นี่ฮะภาพที่คุณผู้ชมเห็นทางขวามือเนี่ยคือเขาวัดปริมาณคุณภาพอากาศไม่ว่าจะเป็นมลภาวะแล้วก็
อืม
PM 2.5 ดูอันดับเลยอันดับหนึ่งประเทศไทยเชียงใหม่ฮะคุณภาพอากาศเนี่ยฮะอยู่ที่
ค่ะ
หนึ่งร้อยสามสิบหก สามสิบสองจุดหก ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรอันดับสองคือแบกแดดอิรัก
อืม
อันดับสามลอฮอร์ปากีสถานนี่แล้วกรุงเทพมหานครติดอันดับสิบอะฝ้าย
อืม นี่ค่ะลองไล่เรียงขึ้นไปอันนี้แล้วแต่ช่วงเวลานะคะอย่างเมื่อสักครู่นี้ที่มีการแคปหน้าจอนี้ขึ้นมาคือสูงกว่าตอนที่เราทำข้อมูลนี้อีกกรุงเทพมหานครอยู่ในอันดับสิบปัญหาต่างๆก็มาจากหลายปัจจัยเอาพูดแบบนี้แล้วกันแต่ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยว่าจะปล่อยให้มันเป็นไปแบบนี้หรอเพราะบางคนวันก่อนไปสนามบินโอ้โหแทบมองไม่เห็นเลยไอ้ตรงรันเวย์ที่เครื่องบินจะขึ้นนะคะมันส้มไปหมดเลยเดี๋ยวนี้มันไม่ได้เป็นขาวๆแล้วนะ
อ๋อ ใช่ อืม ครับ อ๋ออ๋อ นี่นี่แบบนี้ใช่ไหมส้มๆขมุกขมัว
มันเป็นอย่างเงี้ย ขมุกขมัวคือฟ้าไม่โปร่งนะคะและพวกนี้พอหายใจเข้าไปก็เริ่มจะแสบตาแสบจมูก
อืม ครับ